ยังเนี่ย โอ้ ตุงบักคำ ตำบักหุ่ง
เนี่ย ขาดบ่ได้พี่
ขาดบ่ได้ครับนี่ พี่น้องเอ้ย เขียวคอนเดิม เป็นคนมักปลาแดก ส้มผักครับ คั้นเมื่อคืนนี่เลิกงานมา 5 ทุ่ม ตัดผักแป้นอยู่หน้าบ้านคั้นเลย
แซ่บกว่ามื้อนั้นปะ
ไว้ พัฒนาตัวคนเรา ถ้าแซ่บคือเก่าเนี่ย บ่แม่นเขียวคอนเดิม เขียวคอนเดิมกับแซ่บคือเก่าบ่ครับ ต้องแซ่บขึ้นกว่าเก่าเลย ยังมีการพัฒนา
มาแม่
เอาไก่ออก ไก่ออก เอาส้มผักใส่นี่ กัน ไก่ออก เอาส้มผักใส่นี่
นี่
เฮ้ย โอ้ย ถ้วยลอยฟ้าก็มีเนาะ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมากินต่อนกนำผมมื้อนี้
โอ้
ส้มตอนครับ นี่ บ่ได้ฟักเด้ ส้มตอน แปลว่าผักกันนะ เป็นตอน
นี่เขาอะ ฮะ เอามายังเขาน่ะ
เอากันไว้ตัว ที่แล้ว ย่ากิน ไอ้ย่าก็ ไอ้ย่ากิน ย่าก็เฮ็ดดอกเดียวดอกจ้า ไปใส่ก็ว่าแต่ดอกเดียว ดอกเดียวคือกัน เขานี่ก็ได้เยอะอยู่ นี่ครับ ผักกระเทียมเก็บข้างทางนี่ โอ้ ผ้าใหญ่เว้ย
โอ้ย อย่าบังแม่เว้ย
โอ้ย พระเอกนี่ พระเอกของช่องครับนี่
มันก็บ่ได้บึ้งเลย
โดนๆ จะได้มีโอกาสมากินข้าววันอาทิตย์นำกันเนาะ เนาะ วันอาทิตย์โดนๆ จะมากินข้าวนำกันเนาะ ผมบ่ค่อยได้หยุดงานวันอาทิตย์เด้อครับ บ่ได้เป็นครูนี่ไหม กับข้าว ส้มผัก ส้มตอน ตำบักหุ่ง ส้มตอน ส้มตำครับ เขียวคอนเดิมบ่มีพลาด โอ้ย ไปแซ่บก็แซ่บมาเด้อ ผู้ใดมาต่อนกอะ พ่อสอนไว้ว่าจะให้ได้อดได้อยากเด้อลูกเอ้ย กินหยังได้ก็กินไป จะกินบ้านกินเมืองก็ได้ว่า จำตัวพ่อเจ้าของสอนนะ
มาแล้วบ่ล่ะ
ครับ มาพี่น้องมาพี่ เขามาจากสกลนครครับ นึ่งแต่มื้อเช้าว่านี่จนวันนี้ยังเหนียวอยู่ นี่ครับ ลูกข้าวเหนียว เหนียวคือก็ ปลาแดกบวงเป็นไง ฮะ เกินร้อยวะ
อู้ ขอทานที่มือนี่แซ่บบ่เนี่ย
ตอนแรกจะตำบักหุ่งมื้อเช้าอะตี 5 เมียว่าจะตำเสียงดัง ต้องไปตำฝานให้ยังเช้าว่าซั่นน่ะ
ไปกับเมีย
โอ้ นกป่าก็ยังดี
จะเฝ้าลูก จะเฝ้า จะเฝ้ากินข้าวกัน
เอานี่เด้ มา มา
อันนี้ที่ยันเนอะ
อีกคนหนึ่ง คนละคน
โอ้ย โซ่กับโซ่ เพราะกระเทินนั่นนะฮะ โอนที่เดียวล่วงเลย
มา
ล่วงแล้วลงไป ไปยืนเรียกยืนคู่อยู่ข้างล่าง บ่ขึ้นโพนหานกต่อ
มา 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 ยังหมดแล้ว ตามซะ
ว่าสิเก็บหางที่สามอยู่ ล่วงล่วง
ปล่อยตัวหนึ่งสิ ยันแม่นแบบเสียงเงี้ยอาจารย์อยู่ ตัวนั้นน่ะ
ปากธรณีดีเว้ยตัวนี้ แต่มื้อเช้าเด้น่ะ ได้ถุงไหม
แซ่บคักอะ เอาเด้อ กินข้าวเด้อ
ครับป๋า
ไปกันไหมล่ะ
ก็พอได้กำอยู่ครับ
เก็บแล้วเหรอ
กินข้าวก่อนครับ พักกินข้าวอยู่
ข้าวก่อน
อ๋อ อาทิตย์ที่แล้วมามีเยอะเลยนกอ่ะ
อาทิตย์ก่อนผมก็มา
เพราะว่าเขายังไม่ได้ตีนาไง
ใช่ใช่
นกเต็มเลย
ได้ไหมครับ
นี่เนี่ยตัวนึง
อ๋อ
อะไร ปลาอะไร
นกเขา
อ๋อ แล้วไปนกเขาต้องหันบ่
บ่แม่น ใส่ไว้ข้างในด้วยเหรอ มา อ๋อ
ต่อนกเหมือนกันเหรอครับ
มาคนละกลุ่มกันกับมอไซค์คันเมื่อกี้ไหม คนละกลุ่ม
ก็นั่นแหละนกที่ต่อ
อ๋อ ตัวนั้นว่าแล้วตัวน้ำขุ่นกันมาก
ผมว่าแล้วนกมันทำไมเหนียวจังอยู่นี่
มามา แม่งฝนทีเดียวร่วง ร่วงไปเลย โอ้ย ไปยืนคู่อยู่ข้างล่างบ่ขึ้นโหนหานกต่อ
ตอนนี้ส้มผมอยู่ข้อง 8
เดี๋ยวเด้อไก่ เดี๋ยวเด้อ
ทีมงานเขียวคอนเดิม ปลาแดกบองขาดบ่ได้ อยู่คลอง 8 จึงจากนี้เราก็จะไปต่ออีก
บ่เห็นปะ
เห็น เฮ้ย
บังกล้องบ่ โอ้ย
มันก็แสดงหนังเนาะ
ถึงจะบังบาดกับเมื่อวานเลยเนาะ
ไม่ของกล้องบ่จับจังหวะ หนัง แสดงหนัง
เฮ้ย ใครอะ ฮะ
หาเหลี่ยมอยู่ดี สัดๆ เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งกัน
ปั๊มไม่ยัง ยังไม่ดีนะ
ลูกเขยกาฬสินธุ์บ่ต้องห่วงเรื่องปลาแดก บ่แซ่บบ่กิน เลือกหากิน จัดเอ็ดว่าปลาแดกบองแซ่บกว่ามื้อนั้นวะ โอ้ เฮ็ดตอน 5 ทุ่มให้ปลาแดกบองผม
หมดสองกุก ทางสีฟ้าแกงแดงเลยลงขี้ดิน
เนี่ย
อยู่กินกับปลาแซ่บพี่น้องเอ้ย
หัวปักลงขี้ดิน หางสั้นฝากกี่เลยเลย
มันบ่เข้าแล้วเนาะ
มันย่านบักเสียงหน่อย คือบักเสียงหน่อย วนย่างอยู่หลัง คือย่างอยู่หลังบ่วง
อยู่ไหนข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยครับ ไปดิ ไปเอานะ ไปเฮ็ดสิ่งแห่งเด้อ
ลองปลูกดิ จะปลูกดิ
เห็นบ่ อยู่ข้างเก็บ
ตักเท่านี้หางสั้นกี่เลยเลย
อ้วนนึงเลย
ดินซ้ำ
ใจรถใส่เอามั้ง แดงจึ่ง
มองผมออกมาจะมาวนมันหั่นน่ะ
แหลมสกล
โจรลงใส่ โจรลงใส่
ได้กินหลายมื้ออยู่เด้ บักอ้วนเลย
บักเสียงน้อยก็ตีสไลด์มากก็ลง
สีแดงพร้อมทั้งหาก รถชนน่ะ อ้วนขนาดเลย
มันมาอยากเสียงหน่อย
อันนั้นนี่ขนาด
เออ เอาเพียสีแดงไปได้กินอาทิตย์หน้าเฮา ตอนนกก็จะแซ่บคักว่ากันหนาว อ่ะ พี่น้อง กินข้าวหลังจากนี้เราจะไปเอาปลั๊กท่อนี่บัดเนี่ย นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งฮะ
ใส่หม้อเถอะ
นี่เด้
ใส่หม้อมันเถอะ
เสียงกลาง หนุ่มๆ
มาสองไม่มีกระดาษ
ฮะ
ค้อนบ่มีอยู่
ค้อนบ่มี
อันนี้บ่ได้ใส่ค้อนอยู่จน
ซาขันละ ซาคู่แล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 เอา นกฮูกปะเนี่ยเหรอตัวนี้ไหม พุ่น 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 นั่น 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 หลังคาแดง อยู่แต่ละเห็น โอ้
ของนี้นะอาจารย์
โอ้ ต้นนั้นเสียงดี แจ๊ค ต้นนั้นเสียงดี ต้นมะขาม มาแล้ว มาแล้ว นี่ นี่ เอ๊บ เอ๊บ ใกล้ๆ เดินช้าแล้ว เสียงดี เสียงดี ตัวนี้ ตัวนี้ เรื่องตัวอยู่ต้นพร้าว ตัวอยู่ต้นพร้าว เชิบ มาไกลแล้ว เป็นผักอีหุ่มแล้ว ว่าสิมานี่เด้ล่ะ นัดกันเลยเด้ นั่นนั่นน่ะ จังหน่อย ใต้ต้นขามไป นี่เด้
โอ้ ไม่ใช่ต้นไม้
ขุนซา อย่าให้เสียชื่อลูก เฮ้ย เอาเลย เสียงม่วนแต่ละ เช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ 8 เดือนมกราคมครับพี่น้องครับ เขียวคอนเดิมมาครับ ขุนซาคลอง 7 ครับ เช้ามืดอยู่ครับตอนนี้ เจ้าถิ่นเสียงกลางม่วนดีอยู่ เลือกคอนอยู่นี่แหละครับ จะโดดคอนใดก็ได้ โดดทันตัว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา <laughs> สวยๆ งามๆ ก็มาแล้ว สวยๆ งามๆ ก็เห็นแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง ขุนซาจับแต้มแรกครับ เช้านี้อย่างมีความสุข สนุกอยู่ที่คลอง 7 สุดยอด ขุนซาลูกพ่อ แต้มแรกของวันที่ 8 เดือนมกราคมครับ เท่ากับแต้มที่ 10 ของพี่นี่ขุนซาครับพี่น้อง แต้มนี่ เอาลงมาชม คุณซาขึ้นไปได้นาทีหนึ่งพอดีครับ ผมอยู่คลอง 7 นะครับพี่น้อง แล้วพี่ผัดคลอง 7 ครับ คอนสองของคุณซา พี่น้องเอาเบิ่งนำกันว่าจะหมานบ่คุณซาผม แต่ขาดแล้วนกเอี้ยงไหม เจ้าถิ่นตีกันเยอะพี่น้องนี่ เทิงต้นไม้นี่ สิลงหาคุณซาบ่ ต้องลง คุณซาเอิ้นแล้ว ต้องลงแน่ล่ะ นกเอี้ยงก็หลายหลาย เจ้าถิ่นตีกันเยอะพี่น้อง บ่ทันออกหานกผมอยู่ เห็นนำกันอยู่เทิงต้นไม้นะครับ เอา เรียบร้อย มันสิแพ็คคู่บ่ ติดแล้ว ติดละ และฟ้าแพ็คคู่ โอ้ รถก็แล่นคอยหมดเว้ย อ่ะ พี่น้อง คอนสองแต้มสองของคุณซาครับ เอาลงก่อน มาเบิ่งครับ เป้าหมายปากคลอง 7 ครับพี่น้อง คลองระพีพัฒน์ครับ หมายนี้ผมใฝ่ฝันมาหลายเดือนแล้วครับ มานั่งกินข้าวอยู่ศาลาน้อยปากทาง เห็นไล่ตีกันอยู่ มื้อนั้นมาครับ อาจารย์เอริโคก็เห็นครับ จะเป็นแต้มไปบ่นี่ คุณซาก็หันหลังใส่เลย กดดีมากเด้อ ขอฟังเสียงอาจารย์ได้แม่นตัวหมายบ่ คุณซาคือบ่ยั่วลูก อย่างงามเลยครับ เรียบร้อย คุณซา แต้ม 3 ครับ ค้อน 3 แต้ม 3 ของคุณซามื้อนี้ครับ วันอาทิตย์ที่ 8 คลองระพีพัฒน์ คลองปากคลอง 7 ครับ ระพีพัฒน์ คุณซาจัดให้ครับพี่น้อง บ่เสียเวลาโดนเลยนี่ เมื่อนั้นผมนั่งกินข้าวอยู่ศาลาน้อยนี่ครับ นั่งกินข้าวอยู่ เห็นมันไล่ตีกันมานี่ มานี่ มานี่ ผมก็เล็งไว้แล้ว หยุดเมื่อใดเดี๋ยวจะมาเยือน บอกงี้นะ ว่าอะไรครับพี่น้อง แต้ม 3 ครับ ค้อนที่ 3 แต้ม 3 ของคุณซามื้อนี้ครับ ปากคลอง 7 ปากคลอง 7 ครับพี่น้อง มื้อนั้นมานั่งกินข้าวอยู่เนาะ เห็นไล่ตีกันต้นขี้เหล็ก มื้อนี้มาใส่ก็แป๊บเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เป๊ะ เรียบร้อย คุณสาจัดให้ครับ แต้ม 3 คอน 3 นกมีข้ามงามเด้ครับ คลอง 7 ตัวนี้เสียงน้อย คู่ก็โอเคเด้ คู่ดี สรุปนะครับ มื้อนี้วันที่ 8 เดือนมกราคมครับ อาทิตย์ที่ 8 มกราคม เป็นครั้งแรกที่ผมได้หยุดงานวันอาทิตย์ครับ มาครับอาจารย์แฮก อยู่คลอง 9 สรุปแล้วครับ มื้อนี้ได้ผู้ละ 3 แต้ม หมดเวลาแล้วครับ ค่ำแล้ว เมือบ้านก่อนละบัดนี้ 3 แต้ม นี่ นี่ก็ 3 ผมก็ 3 จ่าทักก็ 3 มีบ่าวเตยผู้เดียว มื้อนี้บ่ค่อยหมานครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ เขียวคอนเดิมมาจบซ้ำนี่ครับมื้อนี้ 3 แต้ม สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ 3 แต้ม ผลงานของคุณสาครับวันนี้ ผลงานของคุณสา 3 แต้ม ได้แต่เช้าตกบ่ายมา โอ้ ประมาณเลยสองบ่าย อย่างใดก็ดึงอย่างใดก็บ่เข้า ดึงจนเมื่อยก็บ่เข้าเนาะ นกเหนียวคักเหนียวแน่ โอ้ ว่ามันสิได้จัก 6-7 แต้มในที่สันดอกมื้อนี้ ช่วงเช้าดึงเอาคราวเดียว คราวเดียว 3 แต้มพี่น้องเอ้ยนี่ สายคล้อง สายมาบ่ได้จ้อย ไปเจอของดีดึงเลยก็บ่ได้เนาะ โอ้ เดี๋ยว มื้ออื่น มื้ออื่น